ก็สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวเราวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการนะครับ ทดลองวิธีการสร้างนะครับ Reportingservice นะครับด้วย Microsoft Visual Studio นะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราด้วยนะครับ ก็คือ skynet thailand dot com นะครับ skynet thailand dot com นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น community นะครับสำหรับแจก sourcecode นะครับในการทำ application นะครับด้วย Visual Studio นะครับโอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับอ่าทีเนี้ยตัวอย่างเนี้ยผมก็จะทำการสร้างนะครับ Microsoft Visual Studio นะครับด้วย เวอร์ชัน สองพันสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการสร้างมีอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับผมจะทำการสร้างโปรเจกต์นะครับ ของ Visual Studio ก่อนนะครับว่าทำยังไงนะครับเริ่มต้นสร้างนะครับ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้นะครับอ่าผมก็จะทำการสร้างนะในตัวโปรเจกต์ของ Visual Studio นะครับ สามารถสร้างได้ทั้ง Visual C Sharp Visual Basic นะครับ Visual C plus plus นะ F Sharp แล้วก็ส่วนอื่นอีกเต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำการสร้าง Windows Form Application ด้วย Microsoft อ่าด้วย dot net Framework นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราจะทำการสร้าง อ่า sample นะครับอ่า reporting service นะครับอ่าโอเค พอเราสร้างโปรเจกต์เสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิกที่ปุ่มโอเคนะครับ เราก็จะได้โปรเจกต์ขึ้นมา หนึ่ง อันนะครับ ที่สร้างขึ้นมาด้วย Visual Studio นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ หน้าตาเปล่าๆของตัวโปรเจกต์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ form หนึ่ง จุด ซี เอส นะครับ แล้วก็โปรแกรม จุด ซี เอส นะครับอ่ะโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง เราทดลองรันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ รันนะ ปึ๊บอ่าเราก็จะเห็นหน้าจอที่เป็น windowapp แบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะ debug ค่านะครับอ่าก็จะสามารถที่จะ debug ค่าได้อ่าโอเค ทีนี้ เราพอเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปทำการสร้างตัว report design นะครับ report design นะครับ เราจะทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็ add new item นะครับ ที่ตัวโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ค้นหานะครับด้วยคำว่า report นะครับ อ่าตัวโปรเจกต์ตัวนี้ก็จะแสดงขึ้นมาว่าเป็น report นะครับ เราก็จะตั้งชื่อ report ได้นะครับว่า โอเค เอาละนี่คือ sample report นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กดปุ่ม add นะครับ กดเลือกทัชนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัว Visual Studio ก็จะเปิดตัว report ขึ้นมานะครับ ในที่นี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำ layout ของ report แล้วว่าเราอยากจะให้ report มีหน้าตาอย่างไรบ้างนะครับ เราจะทำการ add page header นะครับ หรือจะทำการ insert page footer นะครับเสร็จเรียบร้อยนะ ถ้าเกิดเราจะมี page header page footer นะครับเอ่อถ้าเกิดผมอยากจะมีเส้นกั้นระหว่าง header กับ footer อ่ะผมก็ทำการ เราจะกั้นตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ Header property นะครับ สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ อยากจะมีตัว border ข้างล่างก็ได้นะครับ ตั้งได้เหมือนกันนะครับ แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดผมไม่ใส่ตัว page footer อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไงอ่ะ ผมตั้ง border แล้วก็ตั้ง footer property นะครับ แล้วก็ตั้ง border ข้างบนนะครับ ใส่ border อ่ะกดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ตัวตัว header ของตัว report นะครับ ผมก็จะทำการเอาเอ่อ เอาตัว image นะมาใส่เป็น header นะครับเลือก image มาวางนะครับปึ๊บนะครับ เราก็จะทำการเลือก import รูปภาพนะครับ import รูปภาพเลือกเอารูปภาพมาใส่นะครับโอเค กดปุ่มโอเคนะครับ เราก็จะได้รูปภาพขึ้นมา หนึ่ง อัน เราสามารถที่จะเพิ่มหรือขยายได้นะครับสำหรับรูปภาพนี้อ่าโอเค ผมขยายเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่า ทีนี้เราก็จะได้ข้อมูลแล้วว่าตรงข้างในเนี่ยเราจะสามารถที่จะใส่ยังไงบ้าง ตัว text box นะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ได้ว่าตัว header ของ report ของเราเนี่ยจะชื่อว่าอะไรนะครับ ออย่างเช่นผมรายงานการขายนะครับ ประจำวันก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ สามารถที่จะตั้งออเดอร์หรืออะไรใดๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างแบบ advanced advanced นะครับในลำดับถัดไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรง body นะครับ ตัว body เนี่ยเราสามารถที่จะเอา text box มาวางนะครับ หรือจะเอา table มาวางนะครับ มีมี tool ให้ใช้ประมาณนี้นะครับ มีเรื่องของ list view นะ มีเรื่องของ table นะครับ หลักๆ เราจะใช้ตัวที่เป็น text box กับ table นะครับ กรณีที่เป็น data เอามา repeat นะครับ โอเค เรามาลองดูลองอ่ะ สมมุติว่าผมจะทำเป็นรายงานการขายนะครับ ผมก็จะมีทดทดลองนะมีลำดับ ลำดับนะครับสินค้าจริงๆ จริงๆ มันจะต้องใช้ table นะครับ เดี๋ยวอันนี้นี่ทำให้ทดลองดูก่อนนะครับอ่ะ โอเคนะครับ ชื่อสินค้าอ่า ชื่อสินค้านะครับ อ่า ชื่อสินสามารถที่จะย่อขยายได้นะครับ เปลี่ยนฟอนต์ก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็ราคานะครับ อ่า ราคาสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับอ่าตรงนี้เราก็ อ่าส่วนส่วน footer นะครับ เอ่อส่วน footer เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำการ เอ่อ ใส่นะครับว่าเอ๊ะใครเป็นคนสร้างนะครับอ่าเราก็จะบอกว่าอ่า create by by อ่า www จุด sky net thailand com นะครับอ่าโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะได้ตัว report นะครับอ่า เรามาดูต่อนะครับว่าตัวที่เป็นเอ่อ report ตัวเนี้ยมันจะต้องเอาไปทำอะไรต่อนะ ทีนี้เราก็จะกลับมาที่ฟอร์มหนึ่งของเรานะครับ ตัวฟอร์มตัวนี้นะครับ เราจะมาเอาตัวตัว report ตัว viewer นะครับ มาใส่ให้นะครับ โอเค ในที่นี้เราจะยังไม่มีตัว report viewer นะครับ เราจะต้องทำการนะครับ เพิ่มนะครับ โดยการใช้ตัว NuGet package นะครับ โอเค อ่าโอเค ในที่นี้ก็คือเราพอเข้ามาที่ NuGet เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยตัว NuGet ยังไม่ได้ install อะไรเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการ install นะครับโอเคอ่าเราก็จะทำการค้นหาตัวที่เป็น report viewer นะครับ report viewer common อ่าโอเค เราก็มาหาซิว่า report viewer เนี่ยมันมีเวอร์ชันอ่า reporting viewer common โอเคนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว report runtime common นะครับ ผมก็จะทำการ install ตัว runtime ก่อนนะครับ อ่าโอเค แล้วกดโอเค อ่าเสร็จเรียบร้อยนะ ผมก็จะต้องทำการ install ตัวที่เป็นนะครับเอ่อ reporting นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับกดหา reporting นะครับ ตัวนี้ก็จะมี reporting ที่เป็น web control เราอย่าไปใช้นะ เพราะเราสร้าง Windows App เราจะต้องใช้ของ Windows App นะครับอ่าก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือเวอร์ชันนี้นะครับ เป็น create by โดย Microsoft นะครับอ่าโอเค เสร็จเรียบร้อยเราเลือกเวอร์ชันที่เป็นอ่า latest ที่เป็น stable ก็ได้นะครับ install นะครับอ่ากดโอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ accept นะครับ โอเคนะครับอ่าโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราทำการ build อีกทีนึงก่อนว่าตัวโปรเจกต์เนี่ยเรายังใช้งานได้อยู่หรือไม่นะครับอ่าโอเคนะพอเรา build เสร็จปุ๊บอ่ะตัวฟอร์มเราก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับยังไม่ error อะไรนะครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะผมก็จะทำการนะครับเอาตัว report viewer นะครับมาวางนะครับอ่าเราก็จะเวนี้เวลาเราหลังจากที่เรา install NuGet เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมี report viewer ตัวนี้มาวางนะครับเราก็จะเลือกวางปึ๊บนะครับอ่าโอเค ทีนี้เราก็จะทำการ choose report ก็คือเราก็เลือกเอา sample report ที่เราใช้นะปึ๊บเสร็จเรียบร้อยนะครับ doc parent report นะครับกดนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดบันทึกข้อมูลนะครับเอ่อเข้าไปดูที่ตัว form load ของตัวฟอร์มหนึ่งนะครับอ่าฟอร์ม form load ของฟอร์มหนึ่งก็จะมีนะครับตัว report ตัวนี้คำสั่งตัวนี้ก็คือให้ refresh report เพิ่มขึ้นมานะครับโอเค เดี๋ยวเราก็ไปรันตัวฟอร์มหนึ่งดูนะครับอ่ะโอเคนะครับ ทีนี้พอรัน report เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีรายงานการขายที่เราจะเอาข้อมูลขึ้นมาทีเนี้ยเราก็จะรู้แล้วว่า layout ของตัว report เนี่ยเราสามารถที่จะ แก้ไขข้อมูลนะครับ เราอาจจะเอาข้อมูลจากฐานข้อมูลมาทำการ display นะครับ เราอาจจะปรับ header ปรับ footer นะครับ เราอาจจะมีการใส่วันที่ของรายงานนะครับ ตัว Report Viewer นะครับ ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะเซฟข้อมูลที่เป็น report ออกเป็น Excel หรือ พี ดี เอฟ หรือ Word ได้นะครับ สามารถที่จะกดปุ่ม Print นะครับ Print ออกไปยังเครื่อง Print นะ ถ้าเกิดเครื่อง พี ซี หรือตัวตัวเครื่องเครื่องเครื่องที่ใช้งานของเราต่อเครื่อง Print อยู่กด Auto Print ก็ได้ สามารถที่จะเขียนโค้ดสั่ง Auto Print ได้นะครับ เดี๋ยวอนาคตในคลิปถัดไปเดี๋ยวเราจะมาทำเรื่องของ Auto Print นะครับ แล้วก็การบันทึกเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะครับก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ เดี๋ยวผมจะแจกโค้ดตัวนี้เดี๋ยวจะ zip เป็น source code sample นะครับ ให้ไปดูเป็นไอเดียนะครับ เป็น guideline นะครับ ขอย้ำนะครับว่าตัวนี้ยังไม่ใช่เวอร์ชันที่เป็น Advanced นะครับ เดี๋ยวเราจะทำแบบ Advanced ไปเรื่อยๆนะครับอ่าโอเคนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ยังไงก็ทำอ่ารบกวนนะครับ เข้าไปกดอ่าปุ่มไลค์ปุ่มแชร์นะครับ ในช่อง Skynet Thailand ของเรา แล้วก็เข้าไปวิวตัวที่เป็นเว็บ skynet thailand com ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ